ครับสูงท่วมหัวแล้วนะครับแต่ประมาณ เมตรเจ็ดสิบเซนแล้วนะครับผมก็เลยตัดยอดมีลูกติดมานำ ผมกว่าสิเด็ด ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาพบมาพ้อกันกับอีก อี พี หนึ่งนะครับ ของ สวนเกษตรหลังบ้านนะครับบิ๊กเรียน ฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับ ทางสวนเกษตรเฮานะครับจะมาได้อัปเดตนะครับ อีก ตัวหนึ่งนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับเอา ไปพ้อกันพี่น้อง ครับเฮาก็มาเบิ่งกันนะพี่น้อง นะครับนี่คือนะครับ องุ่นนะครับ ไปมะละกานะครับที่เฮาไปจัดซื้ออยู่ตามตลาดนัดละพี่น้อง ซื้อมาวันที่ยี่สิบแล้วก็มาลงหลุมเลยนะครับ ด้วยความหูเท่าบ่ถึงการลงหลุมแล้วเฮาก็ฉีดฮอร์โมนเข้าไปพร้อมนะครับ มันก็เป็นการใบหยิกใบย่อย่อนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ได้สิบห้ามื้อแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้องว่ามัน ความแตกต่างกับตอนนั้นเป็นไงนะครับผมได้ตกแต่งนะครับออกกิ่งเดียวนะครับ เลือกกิ่งสมบูรณ์ไว้นะครับ รู้สึกว่าพี่น้อง ตัดยอดเลยพี่น้อง แทงยอดออกเลย นะครับหลังจากเอามาแล้วนะครับ สิบห้ามื้อได้จักใบนะครับ ตัวนี้จะตอนนั้นจะเป็นใบอ่อนนะครับ ตอนเอามานะครับ สิบห้ามื้อได้หนึ่งใบนะครับ นี่ครับได้ใบใหม่นะครับ สองนะครับ สามใบสี่ใบห้าใบหกใบนะครับ เจ็ดกับใบยอดนะครับ รู้สึกว่าแท่งยอดได้เจ็ดใบนะครับตัวนี้ นะครับ โอเคอยู่ ตัวนี้ยอดตัวนี้แท่งออกมาอีกละ นะครับหลังจากผมลีออกแล้ว แท่งออกมาใหม่ ได้สี่มือนะครับ เบิ่งรู้สึกว่าเขาจะสมบูรณ์ผมจะล่องไว้เบิ่งนะครับ ล่องไว้เบิ่ง ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาเบื้องต้นถัดไปแล้วครับ ตัวนี้ผมเอาไว้สองกิ่งนะพี่น้อง พันธุ์เดียวกันไว้มะละกากันนะครับ รู้สึกว่าตอนนั้น พ่นยาล่ะมันเลยหยุดชะงักนะครับกิ่งนี้ ผมเลยตัดยอดออกนะครับ เอายอดไม้เบิ่งนี่ครับยอดไม้กำลังปง กำลังขึ้นนะครับ ยอดเก่านะครับ พุ่งไปได้จักใบแล้วครับพี่น้องมานับกันเบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบนะครับ ห้าใบผมตัดยอดแล้วครับ เด็ดยอดออกแล้วจะเอาแหนง นะครับ เจ้ากิ่ง นะครับ ตัวนี้ก็เริ่ม พุงตาแล้วครับพุงยอดแล้ว นะครับ เอา สิเป็นยังไงเนาะพี่น้อง เอามาเบื้องต้นถัดไปพี่น้อง ผมเดือกเอายอดเดียวนะครับ กับว่าแตกต่างกันครับ รู้สึกว่าแท่งยอดอยู่ นะครับ แท่งยอด เห็นหลายยอดด้วยกันนะครับ อายุพอประมาณแล้วผมก็เลยเดี๋ยวยอดแล้วครับ จะเอากิ่งนะครับ แต่กิ่งเขาเอิ้นกิ่งยังบุเนาะครับ นี่ครับกำลังแตก เอามาเบิ่งต้นคู่กันพี่น้อง ตัวนี้ กับพิษ ยอดออกแล้วครับพี่น้อง แทงยอดออกแล้ว โอเคอยู่นะครับพี่น้อง โอเค แต่ว่าบ่ทันถึงผมก็สิฮอดประมาณนี้แหละ ก็สิเด็ดยอดออก นะครับ โรงเรียนก็เฮ็ดทันแล้วดอกพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดหยุดหยุดอยู่เพราะว่าเรื่องเดียว อันนี้ก็ นะครับบ่แตกต่างกันพี่น้องแทงยอดแล้ว สัตว์ยอดออกนะครับ รู้สึกว่าถือฝน นะครับ โอเคอยู่ ตัวนี้นะครับต้นน้อยตัวนี้ สั่งมาจาก ไร่องุ่นคุณหวานนะครับ พันใบ คูนัวนะครับ มีลูกติดมานำ อ่าพี่น้อง มีลูกติดมานำ ผมกว่าสิเด็ดออกอยู่ นะครับพี่น้อง เพิ่นว่า จงไว้ก็บ่เสียหายแต่ว่าเด็ดออกก็ดี เพราะว่ามันจะ ไม่แย่งอาหาร นะครับ ก็จะผลิตใบออกยอดออก ยอดบ่ทันปรุงเลยพี่น้อง ได้อาทิตย์หนึ่ง นะครับ ได้ห้ามื้อหกมื้อนี่แหละ เนาะพี่น้อง ว่าท่านหลายมื้อ ท่านพอติด เอาเบื้องต้นถัดไปพี่น้อง ของใบมะละกานะครับ ทีนี้ผม ตัดยอดแล้วครับพี่น้อง รอกิ่งนะครับ รอกิ่ง ตัวนี้นะครับ มาจาก ไร่องุ่นคุณหวานนะครับ กำลังแตกยอดนะครับ ยอดรู้สึกว่าจะ หยุดนะครับผมก็เลยเด็ดดอก จะเอายอดไหมนะครับ ยอดไหม เอายอดนี้เลยพี่น้องเด็ดออกเลยตัวนี้ เอายอดนี้ เดี๋ยวเบื้องต้นถัดไปกันพี่น้องที่สั่งมาแล้ว ว่ามันจะเป็นยังไง ตัวนี้แทงยอดแล้วพี่น้อง แทงยอดแล้ว นะครับ ออกยอดแล้ว ตัวนี้ เอส ซี แปด นะพี่น้อง เอส ซี แปด ตัวนี้ตาต่อปลานะครับผมติดจงไว้อันนึง นะครับ เอาเอาเหนียงนี่เลี้ยงไว้เบิ้ง นะครับเป็นต่อปลาจะเฮ็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ เอาพี่น้องกับประมาณนี้เนาะ นะครับ โครงสร้างเฮาก็เฮ็ดบ่ทันแล้วดอก นะครับเอาว่าสิเฮ็ดโรงเรือน นะครับ เอาพี่น้องในในกันแนวเบิ่งแล้ว เบิ่งความแตกต่างกันอีกนึง ตัวนี้นะครับไว้มะละกากัน ซื้อมาแต่ดนนั่นล่ะ ลงหลุมก้อนหมู่นะครับได้เดือนหนึ่ง นะครับ สูงท่วมหัวแล้วนะครับผม เด็ดยอดแล้ว ครับสูงท่วมหัวแล้วนะครับได้ประมาณ เมตรเจ็ดสิบเซนแล้วนะครับผมก็เลยตัดยอด นะครับ เพื่อจะเอากิ่งเขานะครับ เพื่อจะเอากิ่งเขา นะครับ รู้สึกว่าออกแตกแล้วครับ แตกยอดแล้วนะครับ แตกยอดแล้วพี่น้อง ยอดตามผมก็เลี้ยวกันละนะครับ เบิ่งความสมบูรณ์ไว้สามยอดนี่เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะเอา เอาสองนะครับหรือว่าจะเอาสามนี่แหละ ผมจะแบ่งสามนะครับ รู้แล้วผมจะเอาสามยอดนะครับ ยอดหนึ่งนะครับจะไปด้านนี้นะครับ ยอดนี้ผมว่าจะเอาไปทั้งพี่นะครับ แล้วก็ยอดปลายสุดนะครับผมจะเอาไปทั้งบน และยอดนี้นะครับ ผมจะทะแยงมาทั้ง ทางนี้นะครับเป็นสามงามนะครับ ก็รู้สึกว่าจะ แตกแหนงนะครับพุ่งยอดแล้วนะครับ ต้นทัดไปนั่นก็ ผมรีใบไตออกนะครับ ยังบ่ทันสูงนะครับ นี่ครับแทงยอดดีอยู่ ยังบ่ทันสูง นะครับ ได้ประมาณเมตรสี่สิบแล้ว ต้นถัดไปนะครับ ตัวนี้ได้ประมาณเมตรห้าสิบแล้ว นะครับอีกนิดเดียวนะครับ ถึงก่อนนี้ผมก็จะแต่งแล้วแต่งยอดแล้วนะครับ อีกประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์หนึ่งคงจะได้แต่งนะครับ เบิ่งตัวนี้นะครับ ตอนนั้นมีสองกิ่งนะครับ ตอนนั้นมีสองกิ่งนะครับ ผมไม่เหลือกิ่งหนึ่งนะครับ อีกกิ่งอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ผมตัดออก กิ่งนี้จะยาวกว่านะครับขึ้นฮอดพี่แล้วตอนขึ้นฮอดพี่แล้วนะครับ แต่มันบ่สมบูรณ์นะครับ เป็นกิ่งน้อยๆผมก็เลยตัดสินใจเลือกเอากิ่งต่ำนะครับ เพราะว่ากิ่งนี้จะสมบูรณ์กว่าอยู่นะครับ กิ่งนี้จะสมบูรณ์กว่านะครับ เอามื้อนี้ก็นะครับ ขอเบียดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง หามีการเปลี่ยนแปลงจั่งใดผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ